สวัสดีค่ะ สควอชวันที่ 3 ในการ challenge สควอช 50 ครั้ง 30 วัน วันนี้วันที่ 3 ในการสควอชค่ะทุกคน การสควอชคือการออกกำลังกายชนิดหนึ่งจะได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงหน้าขาแล้วก็ ก้นก็จะเด้งค่ะทุกคน เราก็จะมาสควอช 50 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 30 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40เริ่มย่อนิดแล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 50ยังไงก็ได้ความแข็งแรงนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยในการ challenge สควอชครั้งนี้ด้วยนะคะ